เริ่มเลยละกันฮานาบิสาวดาวยั่วฮานาบิสาวดาวยั่วดาวยั่ว ไม่ยั่วไม่เคยดวงดีเลยโอ้ยได้แล้วฮานยาได้เอาได้ฮานยาสองรอบค่ะจึงใจแต่ไม่ใช่นะสิเราอยากได้ฮานาบิอยากได้ฮานาบิไปค่ะ ฮานาบิไม่มาฮานาบิไม่มานะคะ ยังเม็ดอยู่คือบูดเกินคืออะไรเอ่ย โอ้ยกูเดส คือเล่นแรงปะนั่นคือนางจะเอาแปดสิบโลอีเกมเนี้ย เออมันน่าหน่อยปะ โอ้ my goodness ไม่เห็นได้เลยอ่ะมาเอาอะไร หน่อยปะคือเพิ่มเรทให้หรือยังอ่ะ โอ้โหเกมเฮียไม่เรียกเกมหมาแล้วนะคะเกมเฮียค่ะ โอ้ยพอ ลูกอีดอแตกมากเฮ้ยอันนี้เจ็ดสิบนะ นี่เจ็ดอุ้ยมาแล้วแล้วถ้าไม่ตรงเรทอีกนี่คือแบบพอแล้วนะ ประสานใช่ปะโอ้ยกำมันแล้วเนี่ยอย่านะอย่าเล่นกับระบบนะคะ อีดอกเพื่อฟูอ๋อโอ้ my god เฮียมากเฮียมากแลกมาให้หมดอย่าแลกมันมาให้หมดที่หกวัน เฮ้ยอะไรอะโอ้ โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my god เกมยังรักอยู่ใช้เงินจริงปุ๊บมันออกเลยเกือบได้เลิกแล้ว